เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านก็ได้นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์เกมหนึ่งนั่นก็คือเกมใหม่นี่เองโดยขึ้นชื่อว่า Tower of Fantasy นี่เอง ซึ่งเซิร์ฟเวอร์กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้แหละ เปิดให้เล่นกันทั่วโลกนี่แหละ ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ แปด ชั่วโมงแล้ว สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็อย่าลืมมาลงทะเบียนรับของรางวัลกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดของรางวัลให้ดูให้ดูเลยแล้วกัน ถ้าเกิดของรางวัลถึง สาม ล้านเนี่ยเราก็จะได้รับของตามนี้ไปเลย แต่นี่เกินมาน่าจะประมาณ สี่ ล้านแล้วนะมั้งเนี่ย <laughs> แล้วก็การค้นพบ ที โอ เอ็น เนี่ยก็จะเป็นพวกแผนที่ตามแนวอะไรพวกนี้นั่นแหละ ก็ตะลุยอวกาศพวกนี้นั่นแหละ อืม แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกตัวละครอะไรพวกนี้นั่นแหละ อ่า เชอรี่ แล้วก็จะมีทั้งเสียงภาคจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่จริงๆถ้าเกิดมีไทยด้วยยิ่งดีเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกข่าวสารของ Tower of Fantasy เนี่ยแหละ แต่ถามว่าเกมเนี่ยเป็นเกมแนวแบบไหน เป็นเกมแนวของ Open World ล้วนๆเลยละกัน แต่บางคนดูมุมมองก็คืออาจจะคล้ายๆเหมือนเกนชินอะไรพวกนี้นั่นแหละ เดี๋ยวต้องไปรอดูในเกมเนี่ยแหละ ว่าจะเป็นแนวแบบภาพสวยหรือไม่ แต่เห็นคนลงทะเบียนก็เกือบ สี่ ล้าน ถือว่าเยอะมากแล้ว แล้วก็ส่วนแพลตฟอร์มที่จะ ที่จะอยู่ในเร็วๆนี้ก็ก็มีอยู่แค่เอ่อก็จะมีทั้ง พี ซี Apple Store แล้วก็ Google Play แล้วก็มีทั้ง Epic แล้วก็อีกอย่างนึงก็นั่นก็คือ Steam ด้วย แต่ของผมอ่ะ ผมจะเล่นบนแพลตฟอร์ม Steam เนี่ยแหละ เพราะเพราะว่ามันมันล็อกอินอะไรได้ง่ายหน่อยอ่ะ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเกมนี้ก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ แปด ชั่วโมงแล้วที่เราต้องลุยแนว Open World Tower of Fantasy ในเร็วๆนี้เนี่ยแหละสำหรับวันนี้ทางผมต้องขอลาไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย